สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่พระธาตุน้อยศรีบุญเรืองอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ผมพาทุกท่านนะครับ มาเก็บบรรยากาศที่ผมได้เดินทางมาทำบุญในสถานที่แห่งนี้นะครับ ผมเคยเดินทางมาที่นี่แล้วมากกว่าหนึ่งครั้งครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความงดงาม และพระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นในลักษณะคล้ายกับองค์พระธาตุพนมครับ องค์พญานาคที่เราเห็นล้อมรอบพระเจดีย์องค์นี้นะครับ ด้านซ้ายองค์สีทองเป็นองค์ปู่สุวรรณนาคราช และด้านขวามือที่เราเห็นองค์สีขาวคือปู่ภุชงค์นาคราชครับ และถัดไปทางด้านซ้ายของพระมหาเจดีย์องค์นี้นะครับ เราจะเจอกับพระอุโบสถสแตนเลสที่ถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างสวยงามประณีตครับ วัดธาตุน้อยศรีบุญเรืองและองค์พระธาตุที่นี่นะครับ มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และมีความศักดิ์สิทธิ์ควรค่าแก่การกราบไหว้มากครับ ใครที่เดินทางมาในจังหวัดนครพนม หรืออำเภอธาตุพนมแห่งนี้นะครับ ลองหาโอกาสมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ มาเก็บภาพบรรยากาศ ภาพความทรงจำดีๆ ที่นี่ และทำบุญเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสร้างกุศลให้แก่ตัวเองและครอบครัว เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ